มาที่คอก ครับคอกผักโคคู่เอกพิเศษ ลังสาดสิงห์มนัสชัย เรื่อยม้าแกลบ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์เดิมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเสนอตอนลังสาดสิงห์มนัสชัยหรือลังสาดม้าแกลบนะครับ เราไปเยี่ยมกายเยี่ยมคอกแล้วก็มีเทปไวแล้วก็ไม่ทันได้แลกกันนะครับ ครับนี่คือ ช่องโชว์ใต้ โดยผมอาจารย์เดิมนะครับนำมาเสนอ ท่านติดตามกันบ่อยๆ เราก็มีคลิปใหม่ๆให้แลกกันทุกวันทีเดียวครับขอบคุณมากๆ ไปพบกับผมภาคสนามได้เลย เชิญครับ
ผมอาจารย์เดิมมีน้องพรมีนาเด่นเป็นช่างภาพนะครับ มีผู้จัดการแมวนะครับ คุณจำนานบุญชาติกาท่าวัดแมวเราเนี่ยครับเป็นผู้จัดการสนาม มีน้องรินกับกาทำหน้าที่ไล่อย่างกองสนาม กาเยี่ยมกันไล่ขอกับแดดร้อนเอาเปล่าทีเดียวกับเอาของนู่นมันออกของนี่มั้งครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกพิเศษนะครับคู่เอกพิเศษ ลังสาดสิงห์มนัสชัยเรือไอ้ม้าแกลบข้องในมี่ขายคงขายโคซิ่งระยามชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอนาโยงอยู่ที่อำเภอนาโยงนะครับขายที่จังหวัดตรังนาโยงก็มีวัวดีมากมายทีเดียวกับเป็นทิ้นที่วัวดัง ๆ เกิดขึ้นแถวนาโยงมากทีเดียวกับ ลังสาดสิงห์มนัสชัยเรื่อยม้าแกลบอายุว่ากี่ปีเลยนะครับ อายุว่า6 ปีเลยนะครับชนว่านี้ว่าที่3เลยกับว่าแรกชนะที่สนาม นาบิลลาสนามนาบิลลาชนไล่นาทีไหมครับ ชน ไล่นาทีเอาครับเอาเป็นว่าไล่นาทีว่าที่สอง ชนที่สนามทุ่งโพแห่งนี้ กับสนามทุ่งโพแห่งนี้แสดงว่าวัวกับคุณเคยกับสนามนี้ในระดับหนึ่งแล้วเพราะมันผ่านการชนมาแล้ว แล้วชน ไล่นาทีด้วยกับนะวันนั้นนะ10 กว่านาทีไม่18 นาที
20เรื่อง
20เรื่องนาทีนะครับอ๋อถ้ารู้ว่ามันเคยมาอยู่เคยเข้าอยู่ในสังเวียนเคยชนในสังเวียนมาแล้วนะครับก็ไม่ใช่ธรรมดา ครับ ชนวัวนี้วัวที่สามก็ทางชนมันครับทางชนมันชนเรื่อยๆชนขึ้นชนลงหรือว่าไปหน้ามาลั่งอะไรใจยอดมันเพื่อ
ชนเรื่อย
ชนได้เรื่อยๆนะครับนี่คือคำตอบ <laughs> เป็นคำตอบที่กว้างๆง่ายๆครับว่าชนได้เรื่อยๆแต่งก็ได้ต่อก็ได้ขึ้นก็ได้ ป่าข้างก็ได้กับ ทันมาแลกกันได้นะครับ วันนั้นตรงกับวันที่15 พฤษภาคมสำหรับทางบ้านที่มาไม่ได้การแลกทางทีวีก็ ทางสนามถ่ายทอดไปด้วยการขอเท้าแม่เท้ากับคนแก่ๆที่มาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องมาแลที่นี่แลสดจากทีวีก็ได้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
ครับขอขอบคุณมากๆทีเดียวครับที่ติดตามชมนะครับ ช่องโชว์ใต้มีคลิปดีๆ คลิปมีคุณภาพไม่แลกกันอยู่เป็นประจำก็ติดตามกันได้ตลอดนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับจากผมอาจารย์เดิมนะครับสวัสดีครับ